ห้องอาหารมืดมน บึงแบ็ควอเตอร์ โอเคเราเกิดไหนเอ่ย เกิดอืมซ้ายบน โอเคเราจะลงไปขวาล่างนะครับ Let's go มีไหมเอ่ยแถวนี้ ฮัลโหล หุยใครกินเรียกผมอ่ะ ใครเอ่ย สวัสดีครับโซอที่ผมต้องการหรือเปล่า เนี่ยแหละคนที่ชาติต้องการนะ สวัสดีครับ ขอคนจุกด้วยหน่อยนะ โอเค โดดละ สวัสดีครับผมโดดเลย โดดเลย โดดเลยผมดัก โอเคมา เข้ามาทันเปล่าไม่ทัน โอเควิ่งไปไหนต่อครับ ผมดักนะเจ๋ สวัสดีครับ เข้ามาทันเปล่าครับทันไหม โอเค เรียบร้อย เนี่ยแหละคนที่ผมต้องการเนาะก็คือมาจุกกับผมหน่อย ไม่ใช่ว่าพับแล้วก็วิ่งเนาะ พับแล้ววิ่งพับแล้ววิ่งเนียนปั่นอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยอะ ไปครับขึ้นเสือยาสอบไปเลยเนาะ Let's go สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนที่ประเทศชาติต้องการหรือเปล่า สวัสดี กระโดดเลย โอเคไม่โดน ไม่โดนแล้วก็ปล่อยไปนะ สวัสดีครับ คนที่ประเทศชาติต้องการ สวัสดี สวัสดี โอเค เจ๋ ไปไหน ไปไหน โอเค อือหือ เสียดายกระเด็นไม่โดนเนาะ กระเด็นโดนนี่ผมไหลต่อเนี่ย ไปครับ ไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยเนาะ เฮ้อ แต่เครื่องนี้เสร็จแล้วอ่ะ ใครนะ อ๋อ อยู่นี่เองเหรอ ก็นึกว่าจะวิ่งไปตรงนู้นแล้ว โอเค ติด สวัสดีครับ ไปไหนเอ่ย ไปไหนละ โอ้ วันนี้จะมาช่วยเพื่อนเหรอ ไม่ช่วย ไม่ช่วย ไปหย่อนลงหัวไปก่อนเอ้ย แล้วโดน โอเค ตอนนี้คือ อืม ขอทึบเครื่องมองตำแหน่งหน่อยเนาะ โอเค อยู่บ้านเล็กหนึ่งคน บ้านใหญ่หนึ่งคน แล้วก็หลังเล้าไก่หนึ่งคน ไม่น่ามีใครมาช่วยได้ ผมเห็นนะ สวัสดีครับ โอเค ยัดเลยนะ ผมยัดไม่เกรงกลัวผู้ใด โอเค สวัสดีครับ อะไรเอ่ย balance ตึงๆไป ไม่มีเหรอ หายแตกนะลูก เออ สวย ไปครับ มา ไปครับ ขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยนะ นี่แน่ นี่คนที่ประเทศชาติต้องการกรีดเรียกผมใหญ่เลย ไปไหนฮะ ไปไหน พังไปก่อนเลยนะไม้ โอเค ขอดูออร่าหน่อย อ่าตำแหน่งเดิมเลย โอ้ อ้าวหลงไฟ อย่างนี้ก็โดนไปก่อนทีนึงไป โอเค เราแปะเลือดได้ก็ดีละ สวัสดีครับคนที่ประเทศชาติต้องการ เฮ้ยกินเรียกงี้ มาดิ ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวไปทึบเครื่องก่อนเผื่อมีคนอยู่แถวนี้เนาะ ไหนดูสิมีคนอื่นนะ โอ้ยติด อ่าเครื่องนี้มีคน สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดี สวัสดีครับหนุ่มน้อย สวัสดี ไปครับมา ไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยเนาะ อืม บูนอยู่ไหนนะ ในนี้เนาะ ไปเอ้าทืบดิ โอเค เสียเวลาเนี่ย ผมขอดูหน่อยนะจงเปิดเผยตัว เฉ เฮ้ย ฝืนฝืนฝืนป้านฝืนป้าน ฝืนป้านหนอ เอาครับมา ครับดิเออ คนนี้ตึงอยู่เนี่ยใช้เล่นไป โอ้โหสองเครื่องแล้ว โอเค ตอนแรกนึกว่าจะเกินมาตรฐานตอนนี้เท่ากับมาตรฐานแล้วนะ โอเค ได้ครับ อุ้ยโยกคมคม มาครับ ตรงนี้มีไม้ไหม โอเคมี โอ้โหเมื่อกี้นะถ้าผมเร็วกว่านี้นะคือโดนแล้ว อ้อ สวัสดีครับ โอ้รอบยาวเกิน มีไม้ปะโอเคไม่มี โอเค ยังไงต่อ อืมเข้าตู้ไปเลย โอเคมา ไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยเนาะอ่า ใครมาปั่นแถวนี้ใครเอ่ย สวัสดีครับจงเปิดเผยตัว แต่ว่ามีคนอยู่ตรงนั้น อืม ใครกัน จงเปิดเผยตัวออกมา อ่าหวัดดี อ่าเคลสแดนสัน โห เอาว่ะ เก็ตสปอร์ตตึงเหรอ โอเค ครับ อ่าฮะ เทียบทิ้งเลยนะ อืม กลับไปซ้ำดีแบบนี้ รออะไรอ่ะ สองเครื่องเนาะ มาครับ คอเด็ด นี่แหละ คนนี้แหละ คนนี้แหละคือคนที่ผมต้องซ้ำเนาะ คอเด็ด คอเด็ด มาฮะผมซ้ำตายหมดอ่ะ แค่นั้น ไม่ซ้ำไม่ชนะ killer ไม่ใช่พ่อพระ you know you know killer ไม่ใช่พ่อพระ โดด เฮ้ย โอ้โห ประตูมีได้ไงอ่ะ โดดดิ โอเค โอเค ลาก่อน ร้อยวันพันปีไม่เคยมีนะ ประตูอ่ะ ผมเล่นตลอดเวลาเล่นเสือ ไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยเนาะ อืมอยู่ข้างนั้นปะนะอ่าแล้วเสร็จเลย ไปแยกซ้ายขวา อ๋อฮะ อยู่ในแมสเหรอ ใครกรีดแถวนี้ ฮัลโหล โอ้ฉีกออกไปเลย โอเค อยู่ไหนลูก ลูกไปช่วยเหรอ อ๋อ โอเค มาช่วยกันหมดเลย เอาล่ะ ได้เวลาตายเลยหนู อ่า ไม่โดน โอเค สวัสดีครับ ตายยัง ไม่มี ไม่มีก็ล้มไป ไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยเนาะ เพื่อ โอเค สวัสดีครับ ขอทึบเครื่องก่อนนะ โอเคสองคน โอ้ไม่โดน ขออีกสักจึกหนึ่ง สักจึกหนึ่งสักจึกหนึ่ง โอเค แล้วกลับไปเฝ้านะ สวัสดีครับ เขาปั่นอะไรแถวนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปั่นเครื่องจริงนะเนี่ย โอเคโอเค ไป ครับ ตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่ในกำมือเนาะ เครื่องสามเครื่องติดกันก็สองคนน่ะ จะไปไหนอะ ต้องมีคนฉีกไปฮิวอะ เขาต้องไป regroup กันนะอ่าสวัสดี สวัสดีครับ ผมไม่ให้รีไงล่ะ มา ฟาดไปทีหนึ่ง ไปไหนเอ่ย ดูสิอ๋อยังมีไม้เหรอ โหเอามาข้างนอก อ่า โอเคเข้าแมสผมไม่ตามนะ เขาน่าจะกลับมาซ้ำเครื่อง ไม่มี เครื่องนู้นเหรอ ตั้งเครื่องใหม่เปล่า ยังไงก็ต้อง regroup กันนะ สวัสดีครับ ไม่มี เครื่องนู้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยทำตึงเฮ้ยจริง ไปทางนู้น โอเค น่าฉีกยาว อ่ารอยหนาแบบนี้น่าจะมีสองคน สวัสดีครับ สวัสดีอ่าสวัสดีครับคลอเดตคลอเดตว่าไง สวัสดีจู้ โอเค อ๋อเอาหมดเลย ไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยเนาะ อ่า มาคอเด็ดมา ไป ไปโล่งๆดีกว่าเนาะ โล่งๆประมาณนี้ ประมาณนี้ อืม ตรงนี้แหละ มาครับ ไหน ขอดูหน่อยดิ ฮ่าหัวไม่เคยสวยเลยมานี่เดี๋ยวเปลี่ยนหัวให้ เออ เออ สวยละ โอ้ยปวดมือปวดมือ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเล่นกระสือแล้วแบบว่ามันต้องหันเยอะขึ้นอะ ปวดมือไงก็ไม่รู้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ
Fim de semana.